สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องบนพระจันทร์มีกระต่ายทางช่องวัน 31 เมื่อคุณมีสิทธิ์ที่จะรัก มีสิทธิ์ที่จะเลือก ความรักมักอยู่เหนือการควบคุม แต่จงอย่าปล่อยให้ใครมาชี้ชะตา กำกับการแสดงโดยคุณกูเอกสิทธิ์ตระกูลเกษมสุข นำแสดงโดยไบร์ท นรภัทรรับบทเป็นจิระหนุ่มบาร์โฮสตัวท็อป ประกบคู่กับเก้าสุภัสสรา ที่มาร่วมงานกับทางช่องวัน 31 เป็นครั้งแรก รับบทเป็นพิชชา คุณหนูไฮโซ อาชีพนายหน้าขายที่ดิน และนักแสดงตัวแม่บีน้ำทิพย์รับบทเป็นแอนนิต้า นักธุรกิจสาวชาวจีน รวมด้วยทัพนักแสดงอีกคับคั่ง อาทิพลอยชลวิทย์ ปื้มทยศธร ปริมอัจฉริยา จีน่าวิริยา ตะวริศ เจี๊ยบโสภินภา อั๋นโอริเวอร์ มิ้นท์มินทิตา บนพระจันทร์มีกระต่าย เป็นเรื่องราวของจิระ หนุ่มบาร์โฮสสุดฮอต ที่บังเอิญเกิด spark ความสัมพันธ์กับพิชชา คุณหนูไฮโซ ที่เธอไม่คิดจะผูกมัด แต่เขากลับจำไม่ลืม เมื่อกลับสู่โลกความเป็นจริง พิชชากลับพบว่าชายหนุ่มคนนั้น เป็นหนุ่มบาร์โฮสตัวท็อปค่าตัวแพงลิบ ที่เธอต้องใช้จิระเป็นข้อแลกเปลี่ยนสำคัญกับแอนนิต้า นักธุรกิจสาวชาวจีนระดับ VIP ที่พิชชาต้องดีลธุรกิจที่ดินมูลค่าหลายล้านให้สำเร็จ เพื่อให้เธอได้รับการยอมรับจากครอบครัว แต่การร่วมงานของทั้งสามกลับกลายเป็นจุดสตาร์ทของความสัมพันธ์ที่ต้องเลือก เมื่อเธอและเขายอมแลกทุกอย่างเพื่อความรัก ในขณะที่อีกคนใช้อำนาจเงินเพื่อแลกกับทุกสิ่ง สุดท้ายรักที่ต้องเลือกจะเป็นรักที่มีสิทธิ์เลือกได้อย่างไร มาพิสูจน์ความมหัศจรรย์แห่งนิยามรักของเขาและเธอกันได้ในละครเรื่อง บนพระจันทร์มีกระต่าย ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่องวัน 31 ออกอากาศตอนแรกวันจันทร์ที่ 7 เมษายนค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนช่อง Kwang KTS ได้เลยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย